ตัวอย่างที่ 2 นะ ผมอะไร integrate x บวก1คูณกับ cos 2x dx สังเกตว่ามันเป็นพหุนามกับตรีโกณมิติ u คุณต้องกำหนดให้เป็นอะไร นี่พหุนาม อันเนี้ย dv แยกก็ออกละ โอเค ก็ทำดิ จากอ้างแม่งเข้าไปก่อนจะได้เขียนจำได้ integrate u dv เท่ากับ u คูณ v ลบ integral อะไร v d u ให้ u เท่าไหร่ ผมบอกไปแล้ว x บวก1 dv เท่าไหร่ cos 2x dx u ผมบอกต้องทำไง diff ใช่ไหม du diff ก็ dx diff 1ได้ 0 v คุณต้อง integrate ไอเนี้ยขอแนะนำนะว่าถ้าคุณทำไม่คล่องให้ไปทำข้างนอกก่อนก็ได้ หรือเขียนแบบนี้ integrate cos 2x dx ก็คือคุณต้องเป็น du ใช่ไหมคุณต้องแม่นมาพอสมควรนะเว้ยเนี่ยปั๊บเห็นหน้า diff ตัวนี้หารด้วยตัวนี้ integrate cos u du integrate cos ได้ sin แต่มันเป็น1ส่วน2อะไร sin 2x โอเคเนาะเสร็จแล้วทำไง เพราะฉะนั้นแทนค่าดิ อะไร integrate ก็ integrate x บวก1 u dv ก็คือ cos 2x dx เท่ากับ uv uv เนี่ย uv v ก็คือไอตัวนี้ ผมเขียนรวบไปนะปั๊บเป็นละ1ส่วน2 x บวก1 sin 2x ลบ integral v du v ก็คือนี่1ส่วน2ใส่ไปก่อน sin 2x du ก็คือ dx ที่เหลือก็ผมขอขยับมาหน่อยนะ นี่ก็เป็นอะไร1ส่วน2 x บวก1 sin 2x ลบ1ส่วน2ตัวนี้เป็นค่าคงที่ผมดึงออกมา integrate sin 2x diff คุณเห็น u แล้ว integrate sin u ก็ต้อง du ใช่ไหม diff 2x ส่วน 2 ผมขอมาใช้ตรงนี้หน่อย ก็ลอกมาไอตัวหน้าเนี่ย1ส่วน2 x บวก1 sin 2x ลบเป็นอะไร1ส่วน4นะ คุณโอเคนะ นี่2มาคูณเป็น1ส่วน4ปรากฏว่า integrate sin มันได้ลบ cos อันนี้แม่งต้องจำได้นะเว้ย integrate sin u เนี่ย du เนี่ยได้ลบ cos u บวก c คุณก็จะได้เป็นละ มันมีลบข้างหน้าอยู่แล้วก็จะเป็นบวก cos 2x บวก c นี่คือคำตอบ แต่ไหนๆก็เหลือที่แล้วข้อนี้ก็ยังสามารถใช้สูตรลัดได้ต่ออันนี้ ByPart แค่ครั้งเดียวนะ ผมบอกสูตรลัด คุณก็แค่กำหนด u กับอะไร dv แล้วคุณก็คูณเฉียงๆลงมาบวกลบบวกอ่ะ u ก็คือ x บวก1 dv ก็คือ cos 2x diff ได้1ถูกไหม dx by dx diff 1ได้0ไอตัวเนี้ยหลังจากนี้ไปก็ไม่มีปัญหาละ integrate cos ได้ละได้ sin 2x แต่คุณอย่าลืมว่าคุณต้องเป็น cos u ใช่ไหม ต้องมี1ส่วน2ด้วยนะเว้ย integrate sin ได้ลบ cos จะเป็นลบ1ส่วน4อย่าลืมว่ามันมี u คือ 2x นี่ ตัวบรรทัดที่ผมไม่สนแล้วเพราะมันคือการเอา0มาคูณ แล้วก็คุณก็คูณเฉียงลงมานี่ไงบวก ลบ บวกไม่ต้อง คำตอบที่ได้คืออะไร1ส่วน2นะ x 1ส่วน2ของ x บวก1 sin 2x ลบนะลบลบเป็นบวก1ส่วน4 1คูณอะไรก็ได้เท่าเดิม cos 2x บวก c แม่เสร็จแล้ว แค่นี้เองไม่ได้มีคำว่ายากอะไรเลยเดี๋ยวดูโจทย์ไปเรื่อยๆจะได้ชิน ตัวอย่างที่3นะก็คือผมอะไร integrate x log ของ1บวก1ส่วน x dx ข้อนี้ให้ระวังเรื่องการกำหนด u กับ dv ผมบอกไปแล้วเป็นพหุนามกับ logarithm คุณต้องกำหนด u ให้เป็น logarithm เพราะว่า คุณ integrate log ไม่ได้มันไม่มีแต่คุณ diff มันอะได้ ลากไปก่อนอันดับแรกอย่างน้อยทำแบบนี้ไม่ได้ก็ขอคะแนนสักเล็กสักนิดนึง จากอะไร integral u dv เท่ากับ u คูณ v ลบ integral อะไร v du นี่ สังเกตว่าอะไรคือ u นี่ u นะเว้ย log ตัวเนี้ย อะไรคือ dv นี่ x กับ dx เนี่ยรวมกันจะเป็น dv ให้ u เท่ากับ log ของอะไร1บวก1ส่วน x dv คืออะไร x dx ดูการ diff แล้ว du ให้ระวังหน่อยนะ diff log u ได้1ส่วน u du by dx อันนี้คือทั้งหมดเลย ก็เป็น1ส่วนอะไรเอ่ยนี่เขียนไปก่อนเดี๋ยวค่อยจัดรูป1ส่วน x แล้วก็ต้อง diff อะไร diff ไส้มันด้วยนะเว้ย1บวก1ส่วน x ขอมองเป็น x กำลังลบ1แล้วกันยังไม่เสร็จนะเนี่ย ตึ๊บอีกนิดนึง <coughs> คอรนอตัวข้างล่างตัวเนี้ยมันจะเป็น1ส่วนอะไร x บวก1ส่วน x ไอ x ตัวเนี้ยจะตีขึ้นมาข้างบน นี่ผมหาคอรนอเฉพาะตัวล่างนะ กับ diff ไอ1ตัวนี้1 0ปล่อยไป ลบ1ตบลงมาลบ x กำลังลบ2จัดสวยๆหน่อย dx ด้วยนะเว้ย x ตีมา x ส่วนด้วยอะไร x บวก1คูณกับลบ1ส่วน x กำลัง2 dx ที่เหลือก็เป็นการจัดรูปนะเนี่ยตัดหมดตักตักตัดไป1ตัว ก็คือเหลืออะไรติดลบใช่ไหม ติดลบ1ส่วนด้วย x วงเล็บ x บวก1จะเพิ่งไปคูณ dx เนี่ย du แม่งยาวเฟ้ยเลยเนี่ย du ดูทีนี้ dv บ้าง v ผมต้อง integrate ผม integrate อะไรเนี่ยx dx v เดียวเท่าไหร่ x กำลัง2ส่วน2จบแล้วเนี่ยผมได้ละ v นี่คือ du โอเคเนาะนี่คือ u นี่คุณจะผมจะวงเฉพาะตัวที่ใช้นะ แทนค่า เท่ากับผมขอเขียนเท่ากับเลยละกันว่า integrate ตัวนี้ก็คือ uv uv ผมขอเขียนนี้ขึ้นก่อนนะ x กำลัง2ส่วน2 uv ก็คือ log ของ1บวก1ส่วน x ลบ integral v du นี่ไอเนี่ยกับไอเนี่ย โอเคเนาะ ก็จะเกิดอะไรขึ้นมันเอามาคูณกันนะคุณเขียนไปก่อนก็ได้ถ้าคุณกลัวงง v ก็คือ x กำลัง2ส่วน2ฮะ du ก็คือลบ1ส่วน x วงเล็บ x บวก1ปิดไป dx ด้วยอ่ะ ผมลากไปดีก่อนปั๊บ ตัวหน้าเขียนเหมือนเดิมทุกประการ x กำลัง2ส่วน2 log ของ1บวก1ส่วน x ไอตัวนี้ผมดึง1ส่วน2ออกมาก่อน และตัวนี้เป็นลบใช่ไหมแล้วมันมีลบข้างในด้วย มันก็เลยเป็นบวก integrate มีข้อสังเกตนะไอตัวนี้มี x อยู่นี่นะตัดตักตักกำลังสองตัดไปตัวหนึ่ง จะเหลือแค่ x ส่วนด้วย x บวก1 dx เหลือแค่นี้เอง ที่เหลือก็เป็นความสามารถในการ integrate ปกติ ข้อนี้ก็แค่จัดรูปให้ integrate ได้จัดยังไงดู x กำลังสองส่วน2เนี่ยอันเนี้ยลอกมา1บวก1ส่วน x บวก1ส่วน2 integrate ผมทำให้มันเท่าตัวส่วนอะ x บวก1ลบ1ส่วนด้วย x บวก1 dx นี่ไง เท่าเสร็จคุณจะแจกตัวส่วนนะอันนี้ให้นี้อันนี้ให้นี้เดี๋ยวจะงงทำละเอียดให้ดูนิดนึง x กำลังสองส่วน2แล้วก็ล็อกของ1บวกด้วย1ส่วน x บวก1ส่วน2อะไร integrate ปั๊บมันจะเป็นตัวเนี้ย x บวก1ส่วน x บวก1ลบ1ส่วน x บวก1เห็นนะ dx สังเกตไอ้ตัดไปละแป๊ก1 <coughs> ดูสิ่งที่เหลือผมจะกระจาย integrate เข้าไปแล้วนะที่เริ่มหมดแล้วx กำลัง2 2 1บวก1ส่วน x บวก1ส่วน2ผมเปิดวงเล็บใหญ่ไว้ก่อน integrate อันนี้1 1คุณจะเขียน1 dx ก็ได้ลบ integrate 1ส่วน x บวก1ไหนๆผมก็ทำมาถึงนี่แล้วผมก็ ให้มันเป็น u เลยแล้วกันนี่1ส่วน x บวก1 dx บวก1เหมือนเดิม integrate ได้แล้ว คำตอบของผมนะ x กำลัง2ส่วน2 log ของ1บวก1ส่วน x บวก1ส่วน2ผมกระจายเข้าไปก็ได้1ส่วน2 integrate 1ก็คือ x เดียว ลบ1ส่วน2กระจายเข้าไป1ส่วน u du log absolute u นะ บวก c เสร็จแล้วแค่นี้เองข้อนี้ เพราะว่าบางครั้งก็ไม่สามารถใช้สูตรลัดได้ด้วยนะเว้ยก็ต้องดูด้วย เดี๋ยวดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างที่4นะผม integrate arctan x dx ก็คือสังเกตว่าจะเป็นพหุนามกับอะไร กับ ตรีโกณมิติผกผันซึ่งตรีโกณมิติผกผันไม่สามารถที่จะ integrate ได้แต่มัน diff ได้แล้วถามว่าอ้าวแล้วพหุนามอยู่ไหน มันไม่มีตัว x สักตัวถูกป่ะมันคือเลขหนึ่งนั่นแหละ เนี่ยคือ u เพราะกูจะมา diff ส่วน dx ตัวเนี้ยจะเป็น dv โอเคจากเขียนแม่งเข้าไป integrate u dv uv ลบ integral v du ให้ u เท่ากับ arctan x dv เท่ากับที่เหลือคือ dx นี่แหละ โอเค diff du หวังว่ายังคงจำได้นะเว้ย diff ตัวนี้ละ1ส่วน1บวก u กำลัง2ก็คือ x แล้วก็ dx <coughs> dx ตัวนี้มันก็เหมือนผมไม่ได้บายดีอะไรอะเนี่ยก็เหมือนย้ายขึ้นมาคูณคล้ายๆประมาณนั้นแหละ v ก็ integrate ตัว d หายตักๆหมดละ x เดียว แทนค่าแทนค่าแทนค่า ก็เท่ากับ integrate อะไร uv ก็คือผมขอเขียนตัว x ขึ้นหน้านะ x arctan x ลบ integral โอ้ยขอโทษผมเกือบผิดแล้วกู uv ลบ integral v du ก็คือ x ส่วนด้วย1บวก x กำลัง2 du ก็คือ หมดแล้วเนี่ย ไหนๆก็ที่เหลือเยอะแล้วผมขอใช้ตรงนี้ ข้างหน้าลอกมาเหมือนเดิม x arctan x ลบ integrate x ส่วนด้วยเอาอะไรเป็น u ก็จบแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปแทนค่าตรีกงตรีโกณด้วยไม่เกี่ยวด้วย นี่ปุ๊บ คุณก็ให้ตัวล่างเป็น u เนี่ยเสร็จแล้ว ส่วนด้วย 2x ตัดตักตัก ได้ 1 1 ส่วน u du ไอ1ส่วน2ดึงกันมาด้วย x arc tan x ลบ1ส่วน2เปิดมาก่อนเลย log absolute 1บวก x กำลัง2บวก c เสร็จแล้ว จริงๆแล้วมันจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่อ๋อตามลำบากเลย ตามลำบาก เดี๋ยวปรมาจารย์คุณว่า เพราะว่าอันนี้มันยังไงมันก็บวกหมดอยู่แล้ว เสร็จแล้วตัวอย่างที่ 4ลืมบอกถ้าไม่ทัน รีดูใหม่ เพราะว่าผมพยายามจะสอนช้าเหมือนกันแล้วนะ พยายามอยู่เนี่ย โอเค